การคลอดนะคะก็คือกระบวนการทางธรรมชาติค่ะที่เราจะสามารถพาน้องออกมาเผชิญโลกภายนอก ผ่านทางช่องทางคลอดของคุณแม่นะคะ เพียงแต่ขึ้นอยู่กับว่าจะคลอดทางไหนเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ข้อดีของการคลอดทางธรรมชาตินะคะก็คือ 1. ไม่มีแผลหน้าท้องค่ะ เพราะนั้นคุณแม่จะสามารถฟื้นตัวขยับร่างกายได้รวดเร็ว ดูแลน้องได้อย่างรวดเร็ว และ 2 ความลับที่เราอาจจะไม่รู้นะคะ ก็คือน้องจะได้รับจุลินทรีย์สุขภาพที่ซ่อนอยู่ในช่องคลอดของคุณแม่ ขณะที่คลอดผ่านช่องคลอดด้วย อันนี้แหละมันจะส่งผ่านภูมิต้านทานตั้งต้นตั้งแต่แรกเกิดให้ลูกทำให้ลูกมีภูมิคุ้มกันที่ดี ไม่ค่อยป่วยง่ายค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องมารู้ก่อนว่าใครบ้างนะคะ ที่สมควรจะคลอดทางช่องคลอดนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ คุณแม่สามารถคลอดธรรมชาติได้ทุกรายอยู่แล้วค่ะ ถ้าคุณแม่ไม่มีข้อบ่งห้ามทางสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงนะคะ และไม่มีความเสี่ยงในการคลอดนะคะ มันจะมีข้อบ่งชี้ที่จำเป็นจะต้องผ่าตัดคลอดค่ะ คราวนี้มาดูข้อเสียหรือข้อด้อยดีกว่าของการคลอดทางธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็มีตั้งแต่เรื่องของความไม่แน่นอน คุณแม่ต้องยอมรับก่อนว่าถ้าจะคลอดเองแน่นอน เราจะต้องรอเจ็บครรภ์คลอดตามธรรมชาติใช่ไหมคะ เพราะนั้นสิ่งที่คุณหมอแนะนำเป็นทริคเป็นเทคนิคนะคะ คือคุณแม่ต้องเตรียมพร้อมสำหรับการสตาร์ทรถออกจากบ้านตลอดเวลาค่ะ ข้อด้อยอีกอันนึงนะคะก็คือการคลอดทางธรรมชาติแน่นอนว่ามันขึ้นอยู่กับขนาดของน้อง แรงเบ่งของคุณแม่ เพราะฉะนั้นในการดำเนินการคลอดที่มันเนิ่นนานหรือน้องตัวใหญ่มากเนี่ยเราต้องเบ่งคลอดนาน หรือบางทีต้องใช้คีมในการช่วยคลอด อาจจะมีการบาดเจ็บต่อช่องทางคลอดนะคะ เพราะฉะนั้นการเบ่งเอยหรือการใช้ครีมช่วยคลอดเอยมีโอกาสที่จะทำให้เกิดการหย่อนของกระบังลม หรือว่าช่องคลอดหรือว่าช่องทางคลอดได้นะคะ เพราะฉะนั้นในคุณแม่ที่มีความกังวลตรงจุดนี้คุณหมอแนะนำค่ะ ต้องเข้มงวดกับตัวเองในการบริหารร่างกายหลังคลอด ตามที่คุณหมอแนะนำไม่ว่าจะเป็นการบริหารกระบังลม หรือว่าการบริหารช่องคลอดขมิบให้สม่ำเสมอนะคะ เพื่อป้องกันการหย่อนคล้อยในอนาคตค่ะ ส่วนในกรณีของการผ่าตัดคลอดนะคะ ข้อดีของการผ่าตัดคลอดก็เหมาะสำหรับคุณแม่ที่มีความกังวลเรื่องของเวลานะคะ ต้องไม่ลืมว่าการใช้ชีวิตคู่ของแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันนะคะ บางท่านเป็นครอบครัวเล็ก บางท่านเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ในกรณีที่เป็นครอบครัวเล็กเราอยู่กัน2คน คุณแม่จะคิดไปสารพัดเลยช่วงใกล้คลอดค่ะ ว่าเอ๊ะจะมาโรงพยาบาลทันหรือเปล่า ถ้าคุณพ่อไม่อยู่เราจะทำยังไง รถจะติดไหมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการความชัดเจนแล้วก็เวลาที่กะได้ประมาณนี้ การผ่าตัดคลอดก็อาจจะตอบโจทย์ของเรานะคะ ยังไม่นับถึงความกังวลเรื่องความกลัวความเจ็บปวดในระหว่างรอคลอดนะคะ การผ่าตัดคลอดก็จะระบุได้รวมถึงฤกษ์ในการคลอดด้วย และแน่นอนค่ะ การระงับความรู้สึกคุณหมอวิสัญญีก็จะใช้วิธีการฉีดยาชาเข้าไปในช่องน้ำไขสันหลังนะคะ ข้อดีคือคุณแม่ไม่รู้สึกเจ็บปวดค่ะ แต่คุณแม่จะยังสามารถที่จะ มีความรู้สึกตัวนะคะ รับรู้ความรู้สึกตอนคลอดนะพร้อมกับความสุขโมเมนต์แรกคลอดของน้อง ร่วมกับคุณพ่อที่มาเชียร์อยู่ข้างๆได้นะคะ ทีนี้มาดูข้อด้อยของการผ่าตัดคลอดบ้างนะคะ แน่นอนมันมีแผลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการฟื้นตัวย่อมช้ากว่าการคลอดเอง คุณแม่จะเจ็บแผลจากการผ่าตัด การเดินขยับตัวอาจจะช้ากว่านะคะ 2 คือต้องไม่ลืมว่าเมื่อมีการผ่าตัดมีแผลเกิดขึ้นที่กล้ามเนื้อมดลูกและ ในการคลอดครั้งต่อไปคุณหมอมักจะแนะนำให้มีการผ่าตัดคลอดด้วย เพราะอะไร เพราะว่า กล้ามเนื้อตำแหน่งนั้นจะบางลง เมื่อเราต้องเบ่งคลอดหรือลูกตัวใหญ่ในคนถัดไปเนี่ยการเบ่งอาจจะทำให้แผลนั้นแยกฉีกขาดตกเลือดได้นะคะ แล้วก็แน่นอนว่าทุกๆการผ่าตัดจะมีพังผืดเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะรู้หรอกว่าเวลามาผ่าตัดครั้งที่ 2 ที่3เนี่ยพังผืดมันจะไปรัดอวัยวะข้างเคียงเช่นกระเพาะปัสสาวะแล้วมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นหรือเปล่า อันนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังในกรณีของการผ่าตัดคลอดในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ ทีนี้การผ่าตัดคลอดก็มีข้อบ่งชี้ของการผ่าตัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคยผ่าตัดคลอดมาก่อนนะคะ หรือคุณแม่ไม่สามารถคลอดเองได้นะคะ มีเรื่องของโรคเกาะต่ำนะคะ ครรภ์แฝดบางประเภทนะคะ หรือว่าท่านำของน้องเช่นเป็นท่าก้น หรือว่าน้องในท่าขวางก็จะเป็นที่จะต้องได้รับการผ่าตัดคลอด อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคลอดช่องทางไหนคุณแม่ต้องไม่ลืมค่ะว่านั่นเป็นโมเมนต์แห่งความสุขที่คุณพ่อคุณแม่รอกันมาโดยตลอดนะคะ เพราะนั้นเราไม่เครียดนะคะ เราเปลี่ยนความเครียด เปลี่ยนความกลัว เป็นความตื่นเต้น ความตั้งใจในการต้องการดูแลน้องอย่างมีประสิทธิภาพร่วมกันกับคุณหมอแล้วก็โรงพยาบาลดีกว่าค่ะ แล้วเจอกันนะคะ